สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะมาแชร์วิธีการหาเงินออนไลน์ง่ายๆจาก ChatGPT ห้า งานเลยนะคะ ซึ่งแต่ละงานที่อ้ำจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เป็นงานที่ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ สามารถทำในมือถือก็ได้และอีกอย่างหนึ่งทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ และก็เป็นงานที่ถูกกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ และก็รายได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะว่า ห้า งานนี้นะคะ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ และสำหรับการหาเงินในวันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนมาหาเงินด้วยเครื่องมือตัวนี้ค่ะ ChatGPT นั่นเองค่ะ อาจจะมีบางคนที่รู้จักแล้วหรือว่าบางคนที่ไม่รู้จักนะคะ แต่อ้ำบอกเลยว่า ChatGPT นี้คือตัวช่วยที่ทำให้เราหาเงินได้มหาศาลเลยค่ะ ซึ่งอ้ำจะตั้ง ยอดสูงสุดไว้ที่ ห้าพัน บาทต่อวันแล้วกันนะคะ ซึ่งการที่เราใช้ ChatGPT ช่วยหาเงินนะคะ อ้ำบอกเลยว่ามันง่ายมากๆ แล้วก็มีโอกาสทำให้เราได้เงินเยอะมากขึ้นค่ะหนึ่งนะคะสำหรับสาย Creator นะคะ ChatGPT ช่วย gen คอนเทนต์ให้เราได้ค่ะ หลายคนนะคะก็อาจจะยังไม่เคยใช้ ChatGPT ใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ้ำจะแปะลิงก์ ChatGPT ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หลังจากที่ทุกคนสมัครเรียบร้อยแล้วทุกคนลองพิมพ์เข้าไปว่าช่วยคิดคอนเทนต์ให้หน่อยสักสิบคอนเทนต์นะคะ มันก็จะ gen ออกมาให้หมดเลยนะคะ ว่ามีคอนเทนต์อะไรบ้าง ซึ่งถ้าเราเป็นสาย Creator นะคะ เราก็สามารถเอาคอนเทนต์ที่ ChatGPT มัน gen ออกมาได้ไปทำต่อค่ะ หรือว่าใครนะคะที่เป็นพนักงานที่แบบเออรับแบบเขียนคอนเทนต์หรือว่ารับทำคอนเทนต์ให้บริษัทใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถใช้ ChatGPT ช่วยตรงนี้ได้ค่ะ โดยอาชีพนี้นะคะอ้ำคิดว่ารายได้มันน่าจะอยู่ประมาณเอ่อหนึ่งคอนเทนต์น่าจะประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท หรือว่าถ้าเป็นพนักงานบริษัทน่าจะเงินเดือนขั้นต่ำประมาณ หมื่นสามพัน ขึ้นค่ะ งานที่สองนะคะก็คือการทำแชทบอทนั่นเองค่ะ ซึ่งการทำแชทบอทนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเรามีความรู้ด้าน coding แค่พื้นฐานเท่านั้น อ้ำบอกเลยว่าแค่มีความรู้ coding ด้านพื้นฐานก็สามารถใช้ได้หรือว่าสามารถทำได้นะคะ เพราะว่า ChatGPT นี่แหละจะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับเราเลยนะคะ เพียงแค่เราพิมพ์เข้าไปว่าเออ how to เขียนโค้ดเอ่อแชทบอทอะไรเงี้ย มันก็จะ gen ออกมาเลย แล้วก็สามารถเอาไปรันตามเครื่องมือต่างๆ แล้วก็ทำแชทบอทขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเอาบริการตัวนี้หรือว่าแชทบอทของเราไปขายให้กับลูกค้าคนอื่นๆ หรือว่าเอามาใช้กับธุรกิจของเราเองได้ค่ะ โดยสำหรับบริการขายแชทบอทนี้นะคะ ถ้าสมมติขายแบบเป็นแอปแชทบอทอะไรเงี้ย มันแพงมากเลยนะทุกคน อ้ำไม่อยากจะคิดภาพว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสมมติอ่ะเป็น service อะไรเงี้ย อ้ำตั้งไว้สักหมื่นหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นแค่การตั้งสมมติฐานหรือว่าการคิดขึ้นมาเองของอ้ำนะคะ แต่ว่าทุกคนก็จะต้องไปดูว่าเออตัวแชทบอทของเรามันสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะสามนะคะ เมื่อกี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเอยการทำแชทบอทเนี่ยมันยากเกินไปสำหรับเรานะคะ ต่อมานะคะอ้ำจะบอกว่างานนี้คือมันง่ายกว่าการทำแชทบอทมากๆ ก็คือการทำสไลด์นั่นเองค่ะ ซึ่งอ้ำจะบอกว่า ChatGPT เนี่ยเขามีทำสไลด์อัตโนมัติแล้วนะคะ หรือว่าทำสไลด์เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินให้ ChatGPT แบบรายเดือนนะคะ ซึ่งแพ็กเกจอ้ำไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเขาสามารถทำสไลด์ให้เราแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราเขียนคำสั่งลงไปว่า เราอยากจะให้เขาทำสไลด์อะไรนะคะ เขาก็จะ gen ออกมานะคะ เพราะว่าเขาไป collab กับ Canva อีกรอบนึงนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับจ้างทำสไลด์เนี่ยมันมีรูปแบบอะไรยังไง สามารถไปดูได้ที่คลิปเดิมของอ้ำได้นะคะ ซึ่ง หนึ่ง สไลด์นะคะ หรือว่า หนึ่ง Presentation เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ ถ้ารับวันละ หนึ่ง สไลด์นะคะ สไลด์ละ สามร้อย บาท เดือนหนึ่งก็คือได้ประมาณแบบเยอะมากๆ เดี๋ยวอ้ำจะเขียนให้ดูนะคะ ว่าคำนวณออกมาแล้วมันได้เท่าไหร่ค่ะ สี่นะคะก็คือทำชีตสรุปขายนั่นเองค่ะ งานนี้นะคะอาจจะเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าวัยเรียนหน่อยนะคะ เพราะว่าวัยเรียนน่าจะทำชีตสรุปออกมาได้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้าใจกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยเรียนด้วยกันนะคะ การทำชีตสรุปนะคะ สามารถใช้ ChatGPT ช่วยหาความรู้หรือว่าช่วยสรุปให้เราได้นะคะ คือไม่ใช่ว่าเราจะให้ ChatGPT สรุปให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบมีการถาม ChatGPT บ้างแล้วเราก็เอามาสรุปหรือว่าเอามาเรียบเรียงเองอีกทีนะคะ ให้มันเป็นภาษาของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำชีตสรุปวิทยาศาสตร์ ชีตสรุปสอบ แกด แพดมสาม ชีตสรุปอะไรต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนสามารถทำได้ตามความสามารถของตัวเองได้เลยนะคะ อย่างเช่นสมมติอ้ำเรียนวิศวะมาใช่ไหมอ้ำมีความรู้เกี่ยวกับการเขียน coding อะไรเงี้ยอ้ำก็จะอาจทำชีตสรุปเกี่ยวกับการเขียนภาษา C เบื้องต้นอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะใช้ ChatGPT ช่วยหน่อยนิดนึงอะไรอย่างงี้ อย่างเช่น วิธีการแบบจะเริ่มต้นเขียนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปปรับกันดูนะคะสำหรับการทำชีตสรุปขายนะคะ อันนึงหรือว่าชีตเล่มนึงเนี่ยนะคะ น่าจะอยู่ประมาณที่ ห้าร้อย ขึ้นไปนะคะ อันนี้อ้ำลองสมมุติฐานดูนะคะ ซึ่งทุกคนก็ลองไปคำนวณดูนะคะ ว่าถ้าขายขาย ห้าร้อย บาทร้อยคนเนี่ยมันจะเท่าไหร่กัน คือมันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ห้า นะคะ การแต่งนิยาย การเขียนบทความหรือว่าการเขียนบล็อกต่างๆค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอ้ำบอกเลยว่าการเขียนบล็อกต่างๆ หรือว่าการเขียนนิยาย การเขียนบทความต่างๆ คือมันไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย เพียงแค่เราเขียนเขียนเขียนลงไปนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเข้าทาง ChatGPT เลยค่ะ เราสามารถใช้ ChatGPT Gen ออกมาได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็เอามาเรียบเรียงใหม่ได้ อ้ำคิดว่ามันน่าจะประหยัดเวลาตัวเราได้เยอะมากๆเลยนะคะ อ้ำคิดว่างานนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ว่างมากๆเลยค่ะสำหรับการเขียนบทความนะคะ รายได้ไม่แน่ไม่นอนนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายรายได้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไปเขียนในแอปของเขา เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบ่งให้นะคะ หรือว่าการไปรับจ้างทั่วไปอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นราคาที่เราตั้งขึ้นมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นอ้ำจะตั้งไว้ที่ประมาณ สามร้อย บาทขึ้นไปต่อหนึ่งบทความค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ จริงๆงานที่มันออกมาจาก ChatGPT เนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ChatGPT มันสามารถช่วยเราได้เยอะมากๆ ใครที่คิดว่า ห้า ไอเดียนี้มันดีแล้ว แต่ว่าอยากได้เพิ่มอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกอ้ำได้ เดี๋ยวอ้ำจะมาคิดเพิ่มอีกว่าเออมันมีอะไรบ้างที่มันสามารถทำเงินได้จาก ChatGPT นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปสองให้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย